การเยี่ยงนี้ ใกล้จะถึงวันตายของสูเจ้าแล้วล่ะพระเจ้าพังคราช
ทุกทีแสงล่าไปกับแม่ แม่ให้มาเร็วส่งสาร ไปที่เวียงชัยปราการ ถ้าน้องยกทัพกลับมา จะได้รู้ข่าว
หากแต่ป่านชนี้ ยังไม่รู้ว่า ทัพของน้องพรหมนั้นอยู่ณที่ใด
เกิดเป็นไทยทนงไว้ในใจตนแผ่นดินนี้ของทุกคนใช่แผ่นดินของไทยเพื่อนเอ๋ยจงหยุดคิดหยุดสักนิดหยุดทำลายปู่ย่าเราสร้างไว้มานมนาน กูก้องร้องน้องเคยร้องกองทัพผ่านมาเนิ่นนานพี่น้องจำได้ไหมรวมเลือดเนื้อเป็นชาติไทยรวมเลือดเนื้อเป็นชาติไทยรวมเลือดเนื้อเป็นชาติไทย รวมเป็นหนึ่งจนวันนี้เป็นคนดีเป็นคนไทยพี่น้องรักกันไว้เพราะความยิ่งใหญ่คู่ไทยเอ่ยรวมเป็นหนึ่งจนวันนี้เป็นคนดีเป็นคนไทยพี่น้องรักกันไว้เพราะความยิ่งใหญ่คู่ไทยเอ่ย ภูมิใจเธอเกิดเป็นไทยเธอนงไว้ในใจตนแผ่นดินนี้ของ
Yeah.
สร้างเมืองใหม่ขึ้นมาไว้ป้องกันทัพของตูข้ากันนั้นเลย <laughs> แต่สูเจ้ากลับนำทัพไปช่วยเมืองสองแคว และปล่อยให้เวียงชัยปราการล้างแม่ทัพ เจ้าเด็กน้อยเอ้ย ค่ำนี้ ข้าจะแต่งทัพมาตีเวียงชัยปราการเมืองหน้าด่านของเจ้า ไม่ว่าเจ้าจะทำเยี่ยงไร โยนกนครก็จะต้องตกเป็นของตูข้าอยู่วันยังค่ำ หากสูเจ้ากลับมาช้ากว่านี้อีกเพียงนิดเดียว เวียงชัยปราการก็จะตกเป็นของตูข้าอย่างง่ายดาย อย่าไม่ประมาทไปหน่อยหรือ ที่ทิ้งเมืองไปเยี่ยงนี้
พวกขอมอย่างเจ้า ก็เป็นได้เพียงแค่โจรปล้นสะดมมืออื่น ซึ่งไร้เกียรติยศและศักดิ์ศรี
แต่ถึงยังไงก็ดี ตูข้าก็ทำให้พ่อของสูเจ้าต้องระเหตุไปอยู่เวียงพางคำตั้ง17 ปีเลยไม่ใช่เหรอ
เด้ ที่เจ้าทบทวนความจำไม่หรอกค่ะ
ถ้าหากสูเจ้าไม่อยากจะเสียเลือดเนื้อ จงปล่อยให้ตูข้าผ่านไปยังโยนกนครแต่โดยดีเถอะ
ไม่มีวันงานขาด
มา
ไปอยู่กับแม่ลูก เร็ว ตอนนี้ทัพพญาขอมได้ยกมาประชิดกำแพงเมืองแล้วเพคะ แล้วต่อจะอยู่กับทัพใด ทหารที่ไม่ได้ไปทัพยังเหลืออยู่อีกหรือไม่เร่งส่งออกไปก่อนเพคะ เหนือหัวทรงยกทัพกลับมาพอดีเพคะ สมเด็จพี่มาถึงแล้วกันนั้นด้วย ทหารบอกว่าทรงกำลังยกทัพตีกับพญาขอมอยู่ไหมคะ
ขอเดชะพระยามิพ้นเกล้ามีพระราชสารจากพระราชเทวีแห่งโยนกนครพระพุทธเจ้าค่ะ
กระทุงดี
มีอะไรไหมคะ
สมเด็จพ่อ ทรงประชวร อาการน่าเป็นห่วง
แล้วสมเด็จพี่จะทรงมีพระราชวินิจฉัยเยี่ยงไรเพคะ
พี่จะกลับอยู่นคร
ช้าก่อนไหมคะ เวียงชัยปราการเพิ่งจะเสร็จศึกสมเด็จพี่จะแน่ใจได้อย่างไร ว่าจะไม่ถูกโจมตีอีก
แต่พี่คิดว่า พวกขอม ไม่มีทางจะยกทัพได้ เพราะว่าตัวพญาขอม เราก็จับไปแล้ว
แต่อาจยังมีในกองขอมหลงเหลืออยู่อีกนะเพคะ
จริงของเจ้า เพื่อไม่เป็นการประมาท หลวงเดโช เหมือนกับแหงหาร เจ้าทั้งสอง จงรั้งเวียงชัยปราการเอาไว้ ส่วนข้า จะนำตัวพญาขอม ไปให้สมเด็จพ่อสำเร็จโทษด้วยตัวเอง เจ้าค่ะ
เข้ามาให้พ่อได้เห็นหน้าเจ้า เป็นครั้งสุดท้าย
สมเด็จพ่ออย่าทรงพักยิ่งเลยสิเจ้าค่ะ
ไทยได้เกิดเป็นไทยทนงไว้ในใจตนแผ่นดินนี้ของทุกคนใช่แผ่นดินของไทย
เมื่อจับตัวพญาขอมได้ในที่รบแล้วนั้น เจ้าชายพรหมจำต้องเสด็จกลับโยนกนครเป็นการด่วน เนื่องจากพระราชบิดาของพระองค์ทรงพระประชวร และในการนี้จึงทรงให้นำตัวพญาขอมติดตามขบวนเสด็จไปด้วย